สวัสดีครับ พบกับครูตั๋วเช่นเคยครับกับคอร์สเรียนนะครับกีตาร์ด้วยตัวเองใน สามสิบ ชั่วโมงครับของชั่วโมงนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกเล่นนะครับในรูปแบบการเกานะครับแบบง่ายๆเนาะมาดูครับ นะครับครูตั๋วจะขึ้นกระดานนะครับ แล้วก็พาทุกท่านนะครับ ฝึกอ่านโน้ตใน คอร์ดกีตาร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝึกอ่านสายนะครับ แล้วก็ฝึกอ่าน pattern ง่ายๆตามรูปแบบของจังหวะในการเกาด้วยนะครับอ่ะสิ่งที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโน้ตนะครับ แล้วก็ลักษณะ การเล่นจังหวะนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าโน้ตตัวกลมนะ นะครับ ก็คือจะเล่นจังหวะสมมตินะครับ เล่นจังหวะที่หนึ่งจะยาวนะครับ ไปสี่จังหวะนะครับทำไมต้องยาวสี่จังหวะ โน้ตตรงนี้นะครับ จะเป็นโน้ตลายเบสนะครับ เบสก็คือสมมติครูตั๋วเล่นสายห้า ห้าสองสามสี่โน้ตสังเกตไหมครับ โน้ตจะยาว สองสามสี่อ่าทุกคนเล่นตามก็ได้นะครับหนึ่งสองสามสี่นี่คือค่าโน้ตในตัวเบสนะครับ เช่นคุณตัวเล่นสายหกก็เหมือนกันหนึ่งสองสามสี่นะครับ ต่อไปครับ ค่าโน้ตตัวนี้เขาเรียกว่าค่าโน้ตตัวขาวนะครับอ่าทุกคนบางคนอาจจะเห็น คำว่ากลมอย่างนี้ก็ได้นะกลม อันนี้ตัวขาวเนาะ นะครับโน้ตเบสนะครับ อันนี้ เป็นลายเบสนะอ่าทุกทุกคนทุกท่านจำว่าโน้ตนี้คือโน้ตลายเบสนะครับอ่าเราเล่นเบสนะครับ หนึ่งสองสามสี่แต่ตรงนี้เล่นหนึ่งสองอ่ะสามสี่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันจะมีความสัมพันธ์ยังไงนะครับอ่ะต่อนะที่เดิมนะครับกูตัวย้อนมาใหม่หนึ่งสองสามสี่อ่ะหนึ่งสองอ่ะสามสี่นะครับ ต่อไปครับ อ่าตรงนี้ครับ เราจะเอาโน้ตเบสนะครับคือหรือโน้ตสายห้าสายหกสายสี่เนี่ยนะครับ มาคู่กับโน้ตเมโลดี้ที่อยู่สายล่างนะครับ ใครที่เกาไม่ได้นะครับ ให้ดูลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือหนึ่งสองสามสี่นะครับอ่า หนึ่งสองสามสี่อ่าดีตามนี้ก่อนนะหนึ่งสองสามสี่นะครับ ทุกคนดีไซน์นี้นะครับเป็นสายห้าห้าแล้วก็สามสองหนึ่งแต่โน้ตมันไม่ใช่โน้ตตัวนี้นะ แต่คุณตัวให้จินตนาการก่อนว่าอ่าเราฝึกสายเปล่าๆก่อนนะครับ สายห้านะครับ ตัววงไว้สายสาม สายสองวงไว้นะครับ แล้วก็สายหนึ่ง ห้าสามสองหนึ่งครับ วงไว้อย่างนี้นะครับ ห้าสามสองหนึ่งห้าสามสองหนึ่ง นะครับ ต่อไปเราลองเล่นอย่างนี้นะครับคอร์ด C นะ ตรงนี้ให้เล่นคอร์ด C เป็นห้าสามสองหนึ่งนะครับ นับทีละจังหวะนะครับ เราคือนับจังหวะหนึ่งเนี่ยแช่ไว้หนึ่งสองสามสี่นี่แหละสาเหตุที่ตัวทำไมให้กดนะครับ โน้ตตัวนี้สี่จังหวะโน้ตตัวนี้สองจังหวะนะครับ เพราะว่าเวลาไปฝึกเกานะครับ มันจะมีโน้ตสองจังหวะแล้วก็โน้ตโน้ตสี่จังหวะในหนึ่งห้องเนาะอ่าถ้าเราเข้าใจหลักการตรงนี้นะครับ คือการวางเบสให้ครบสี่หนึ่ง สองสามสี่กับเบสสองจังหวะหนึ่งสองสามสี่มันก็จะได้นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับฝึกสายเปล่าใส่ห้าสามสองหนึ่ง ห้าสามสองหนึ่ง นะครับทีนี้ครับห้าคือตัวนี้ครับห้าสามสองหนึ่งห้าสามสองหนึ่ง นะครับต่อไปครับด้านล่างนะครับเราได้แล้วทีละจังหวะนะทีนี้ครูตั๋วจะมีหลักการเล่นของครึ่งจังหวะนะครับครึ่งจังหวะคืออะไรดูสังเกตเครื่องไม้บวกครับ เราจะนับตรงนี้ว่าคำว่าและนะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และมันมีความหมายยังไงอ่ะดูนะ โน้ตที่เล่นตรงนี้นะครับจะเล่นเป็นจังหวะหนึ่งโน้ตที่เล่นตรงนี้จะจังหวะและของหนึ่ง โน้ตที่เล่นตรงนี้คือจังหวะสอง จังหวะแรกของสองตรงนี้คือจังหวะสามจังหวะแรกของสามตรงนี้เล่นจังหวะสี่และตรงนี้เล่นจังหวะแรกของสี่แสดงว่า ทุกตัวนะครับมีความหมายหมดนะครับทุกตัวต้องเล่นมีโน้ตหมดทุกจังหวะต้องมีโน้ตหมดอย่างนี้นะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และ นะครับอ่าอีกรอบนะเราเล่นสายห้านะครับทีนี้อ่าตรงนี้นะ เวลาฝึกเช่นเคยครับห้า คือตัวไม่มีปากกาเปลี่ยนสีเนาะอ่า ห้าสาม สองสาม หนึ่ง สาม สอง สามอย่างนี้เนาะ อ่าลองดูนะครับ ลองเล่นดูห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสาม สังเกตครูตั๋วไหมไหมเวลาฝึกนะครับครูตั๋วจะนับจังหวะไปด้วยแล้วเล่นจังหวะไปด้วยดูนะครับ ห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสาม หรือว่านับจังหวะก็จะเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และ นะครับอันนี้คือเสียงนะครับนี่คือเสียงตัวเบสจะยาวให้ครบโน้ตนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหรือว่าหนึ่งและสองและสามและสี่และนะครับอ่าเบสต้องแช่ไว้ให้ยาวแล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องแช่นะครับให้เล่นตัวละครึ่งจังหวะ นะครับทีนี้ พอเราฝึกอ่าห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามได้แล้วนะครับก็ให้กดตรงนี้เป็นคอร์ด C ดูนะครับให้เล่นอย่างนี้ครับคอร์ด C นะครับห้าสามสองสามหนึ่งสามสองสามหรือว่าเล่นเป็นโน้ตตัวโดนะครับโดซอนโดซอนมีซอนโดซอน นะครับเห็นไหม โน้ตตัวนี้ก็จะค้างยาวนะครับเหมือนเราฝึกมานะครับ อ่ะทีนี้สรุปครับทั้งสี่ข้อครับ เวลาเราจะเล่นเขาเรียกว่าเล่นกีตาร์สองลายเนาะนะครับให้ฝึกลายบนก่อนอ่าให้ฝึกลายล่างก่อนทุกทีลายนี้คือลายเบสนะครับหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ฝึกสองจังหวะหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ฝึกฝึกทีละจังหวะก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ นะครับตัวนี้ฝึกครึ่งจังหวะก็จะเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และนะครับ ทุกตัวนะครับนับสี่จังหวะห้องละสี่จังหวะเหมือนกันนะครับอ่าพอเข้าใจเนาะนะครับถ้าใครไม่เข้าใจนะครับให้ท่องเป็นสายครูตัวบอกแล้วนะครับให้ใครยังอ่านโน้ตไม่ออกมันไม่มีแถบให้ดูแต่ครูตัวเขียนสายไม่ดูอยู่นะครับ ก็ให้ท่องเป็นสายเนาะสิ่งสำคัญคือให้สองแบบฝึกหัดนี้แบบฝึกหัดล่างนี้นะครับคลุมไว้นะครับอันนี้คือหนึ่งสองสามสี่ฝึกช้าๆก่อนอันนี้คือหนึ่งและสองและสามและสี่และ นะครับ อ่ะ พอเราเกานะครับพอเราไปฝึกเกาเช่นตัวเล่นอย่างนี้ เห็นไหมครับ คือแบบกันนี้นะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและ สามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ อ่า pattern ง่ายๆแบบนี้นะครับ โอเคพอเข้าใจเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ อี พี นี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับกลับไปฝึกกลับไปทบทวนนะครับการบ้านมีอยู่สี่ข้อนะครับหนึ่งลายเบียดนะครับสองลายเบียดสามแยกกันนะครับตัวละจังหวะนะครับสี่ครับแยกกันตัวละครึ่งจังหวะนะครับไปทำไม่ได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับครูตัวจะลงรายละเอียดให้ยังไงแล้วก็จะสอนฝึกให้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ไว้เจอกันชั่วโมงหน้าชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ